ที่ไปที่เนี่ย
หลังจากปล่อยตัวอย่างไป4 วันทะลุล้านวิวแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ไวกว่าที่คิด
ไวกว่าที่คิดเยอะ
ใช่
มากๆค่ะ
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าพวกเราก็ตื่นเต้นกับการปล่อย pilot ครั้งนี้เหมือนกันเพราะว่า จะเป็นยังไงนะ
feedback ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นตัว pilot ที่เราถ่ายกันไว้นานมากๆแล้วด้วยใช่
ประมาณ8 เดือนที่แล้ว
เออ
แทบไม่ได้เอาสิ่งที่ถ่าย จริงๆมาใส่เลยค่ะใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น pilot แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ชินกับบทหรือว่ายังไม่มันเป็นวันแรกของการถ่ายเลยค่ะตอนนั้นใช่ค่ะ
เราได้ชมตัว pilot แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่มันขรุขระมาบ้าง
ว้าวเลยสวย
สวย ภาพสวยมากค่ะ
ภาพสวย mood สวยค่ะเป็นรู้สึกว่ามันเป็น period จริงๆ แล้วก็พอยิ่งมีเพลงของพี่เสียงของพี่แก้มมาอีกมันก็ยิ่งแบบ อลังการงานสร้างมากใช่ค่ะ
หลายคนก็คือชื่นชมรอชมแบบว่าพูดเป็นคำเดียวกันว่ารอชมแล้วใช่ไหม
ก็อยากให้ทุกคนได้ชมแล้ว เพราะว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งทีมงานนักแสดงตั้งใจมากๆในการทำเนาะ
รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเนื้อเรื่องน่ารักมากๆแล้วก็มีความเป็นไทยเยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็ทุกคนตั้งใจมากๆ
เพราะเวลาใส่ทำค่อนข้างนานเพราะมันจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เล่นหมดเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างกับช่วงเวลาที่มันผ่านมา กว่าจะมาสำเร็จตรงเนี้ย
หกล้มอยู่
ไปได้ไงอ่ะ
สะดุดนิดนึง
สะดุดนิดนึง
ทางขรุขระ
ถูกค่ะนิดนึงรู้สึกว่า ยากมากสำหรับทุกคนทุกตัวละครที่เกิดขึ้นในซีรีส์ทั้งชุดสถานที่ทุกเซตที่เราถ่ายทำมันแบบ ต้องถูกเซตใหม่หมดเลยให้เป็นพีเรียดก็ภาษาก็ยาก
ใช่ เหมือนซีนจะเท่านี้แต่ว่ากลายเป็นว่าเท่านี้เพราะว่าแบบว่ารายละเอียดเยอะเยอะมากๆค่ะ
รายละเอียดเยอะ
ในเรื่องของภาษา
ก็คือ dialogue แค่ประมาณหน้าเดียวแต่ว่าขยายแล้วก็ประมาณสี่หน้าเพราะว่า
อ๋อประมาณนั้น
องค์ประกอบเยอะ
จริงๆประมาณนั้นแหละค่ะ
แล้วอย่างเรื่องภาษาวันนี้เป็นไงบ้างเราพูดชัดมากขึ้นแล้ว
ว่าเออ
ว่าดูอย่าง
ราชาศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันยากไหม
ยากมากค่ะ
ภาษาพีเรียดอ่ะ
ยากมาก
เออ
ยากที่สุดแล้ว
เรียนถึงขั้นเรียนจริงจังเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ต้องไปเรียนต้องแบบว่าฝึกพูดนานไหม
ไม่มีการเรียนเลยค่ะคือจะเป็นการว่าอ่านบทอ่านบทอ่านบทแล้วก็มีถาม
อ๋อเหรอ
acting coach นิดนึงถามผู้กำกับว่าแบบอันนี้ยังไงค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วทั้งสองคนมีคำที่มันติดปากคำรู้สึกว่ามันยากมันออกเสียงไม่ได้สักที
อย่างไรเสีย
พูดได้ปากประโยค
ที่พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่รู้สึกว่ามันรอเรือไม่มาอะไรลูกเขาจำไม่ได้
อ๋อ
หนูมีสองคำที่รู้สึกว่าเอ้ยเธอ
อุ๊ยหนู
ไม่
เอ้า ย้อนดูปะเนี่ย
เออเอาไปกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ตกใจ
อ๋ออ๋อ
หนูมีสอง
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายตัวคือหนู
อ๋อ
อ๋อหนู
บ๊ายบายโอเคจ้า
เออ
อ๋อหนูเหรอหนูเหรอ
หนู
เอา
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้า
กลับมาค่ะสองคำที่หนูติดปาก
เอากลับมาก่อน หนูมีสองคำที่ติด
อ่าฮะ
ก็คือนิ้วหญิง
อ๋อ
หนูหญิง
กับนิ้วหญิงกับเย้าหญิง
อย่างอีก
นิ้วกิ่งแปลว่า
นิ้วของหญิง
นิ้ว
ก็คือนิ้ว
เขาจะพูด รวมแบบคำว่านิ้วหญิงเย้า
อ่า
เออ
หญิง แล้วพอมันเป็นประโยคที่ต้องพูดยาวๆอ่ะน้องผิดพูดไม่ได้
ตัดเลยปะ
เออ
เพราะว่า
ใช่เย้าเย้าหญิงยิ่งนิ้วหญิงอะไร ไม่รู้
ถ้าแยกออกมาเป็นภาษาไทยมันก็คือนิ้วกับ
นิ้วของหญิงใช
ผู้หญิงใช่ไหมก็หญิง
แต่พอมันเป็นใน่ด้วยกัน
พอมันไปด้วยกันแล้วพอมันอยู่ใน dialogue ที่ยาวอ่ะหนูจะขอพูดกลับว่าแบบหนูขอไม่พูดคำนี้ค่ะ
อ้าวถ้าไม่พูดคำว่านิ้วหญิงก็พูดอะไรนิ้วของหญิงเหรอ
นิ้วอย่าทำนิ้วของหญิงที่อะไรอย่างเงี้ยขอคำสั้นหน่อยเพราะมันยากมาก
อ๋อ
อนุมัติไหมอนุมัติไหมหรือว่า
ได้ค่ะเพราะว่า
ยากจริง
มันติดจริงๆ
เอาเหรอแต่ว่าเป็นประโยชน์มันก็น่าที่จะแบบว่าย้วยๆนิดนึงแล้วก็
ยากมันจะมียอหญิงเหมือนกันสองคำรอเรือสองอันลอลิงสองอันลอลิงและรอเรือหลาย
ใช่
มา
อย่างคว
อะไรและอีกคำหนึ่งอ่ะ
บคุมเยอะ เย้าหญิง
เย้าหญิงแปลว่า
เย้าหญิงแปลว่าอย่าล้อเล่นกับเราสิ
เยาหญิง
โหด
อย่าล้อเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นค่ะ
เยาหญิง อะไรจะร้องเล่นกันไปอะไรเยาหญิง
ใช่อย่าเย้าหญิงเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นค่ะก็ขอพูดกับว่าขอไม่พูด
เออ อ๋อ อ๋อ ครับ
ขอไม่พูดแล้วขอเปลี่ยนว่า
ตัดออกไปเลย
อ้าวถ้าตัดออกไปแล้วจะใช้คำไหนมาแทนความรู้สึกอ่ะ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำว่า
เปลี่ยนคำไปเลยอย่าแกล้งหญิง
อ๋อ
อย่าแกล้งหญิงอย่ามาเล่น
หรืออะไรอย่างนั้นไป
อ๋อ
หญิงเขินนะคะอะไรประมาณนั้นไปค่ะ
อ่า ทางเราบ้าง
อ๋อ
เล็กอ่ะ
ทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น
ทั้งหมดที่เป็นคำว่า period เหรอ
เปิดมาหน้าแรก ตัดคำไหนได้นะไม่ได้สักคำก็
แล้วนึงก็ตัดคำไหนก็เหลือไม่เหลือบทแล้วนะ
ราชาศัพท์มันเยอะคำยากก็เยอะ
ใช่ใช่ใช่หนูรู้สึกว่ามันยากตอนที่ ยิ่งคุยกับท่านแม่เสด็จพ่ออะไรอย่างเงี้ยท่านอา
เขายศสูงกว่าไง
ทั้งยาวทั้งยากค่ะ
จำไหมประโยคไหนที่พอเริ่มอ่านแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ไม่เข้าปากยังไงก็ไม่เข้าหัว
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่า
ห่วงคนห่วง
อ๋อใช่ห่วงกับห่วง
ห่วงห่วง
ว่ายังไงนะ
เอาห่วงหรือห่วง
ห่วงกับห่วง
ห่วงกับห่วง
ห่วงห่วงกับห่วง
เจตาเราพูดว่าอะไร
ใช่ปะ สมมติว่าแบบว่าเป็นยังไงห่วง
หญิงสมมติหนูสมมติให้หญิงอันนี้ห่วงนะคะแต่จะกลายเป็นอันนี้ห่วงนะคะห่วงอะไร อะไรประมาณนั้น มันยาก
ไม่รู้ทำไมพูดไม่ได้แต่ว่าเหมือนแบบว่าคือถ้าถึงเราพูดในไม่มี sentence ได้อยู่แต่พอพูดใน
เออ
sentence ปุ๊บ ไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วเบคมีวิธียังไงให้มันเข้าใจกับคำที่เขาเขียนมาใน บทน่ะ
ในนั้นใช่ไหมก็ อ่านวงกลมแบ่งประโยคแล้วก็ search Google
โอ้
ถ้า Google ยังไม่ช่วยเราก็ค่อยไปหาผู้กำกับหรือใครก็ได้ที่แบบว่าช่วยเราได้ ใช่แล้วก็แต่ว่าพอช่วงนั้นอะที่พูดหลายๆแบบว่า after week after week อะเป็น8 เดือนอะ จะเริ่มเข้าปากแล้วพอแบบคิวลางๆ kind of นะนิดนึง
ก็เลยเริ่มเป็นหญิงในวังบ้างแล้ว เออ จริงๆจริงๆพอพูดผิดมีสะกิดกันไหมว่ามันงง
นิดนึง น่าจะออกเลยค่ะ
คือไงน่าจะอย่างนี้แบบ
อยู่ในซีนก็จะแบบเล่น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 ตามบทไปพอพูดผิดก็
ใช่เหรอวะใช่เหรอ
แล้วก็จะแบบ
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่ก็จะถามผู้ช่วยผู้กำกับคนนึงว่า
พูดว่าอะไรนะ
บทอะไรนะคะ
จริงๆแล้วพอมันนับเขาบอกว่าผ่านแล้วเรามาดูในมอนิเตอร์ไหมว่าเราเป็นยังไงบ้างสองคนกับการพีเรียดของเราครั้งแรก
ไม่ไม่ทุกซีนไม่สามารถ
ส่วนใหญ่ฟิล์มจะดู part ดราม่า ซะเยอะ ที่หนูต้องวิ่งไปดูหน้ามอนิเตอร์ว่าแบบเป็นไงบ้าง ใช่
แสดงว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไป skill การแสดงเราก็คือ up level แล้ว
หวังว่า
หวังว่า
ทำไมเขาหวังว่าล่ะ ทำไมอ่ะเขาไม่แตกต่างจากยูเรนัสไปเลยนะ
หวังว่าเพราะว่า ก็ณช่วงเวลานั้นทำเต็มที่แล้ว ค่ะ
หนูว่าทุกเรื่องอ่ะจะมีความท้าทายของทุกเรื่องแต่อาจจะ ก็อาจจะยากเหมือนกัน
แต่อย่างสองเรื่องที่เราเล่นเนี่ยเรากดดันนะด้วยความที่โปรเจกต์มันค่อนข้างลงทุนสูงมาก
กดดันทุกเรื่องเลย
จริงค่ะกดดันทุกเรื่อง
กดดันคนละแบบ
บีบมือกันยังไง เอออย่าทิ้งฉันนะเออ
บีบมือไปกันเลย
พยักหน้าพอเหรอ
มองได้แค่นี้
สู้
อะไรอย่างนั้นพอ
แค่นี้พอ
สู้
แปลว่าคือตอนนี้แค่มองหน้ารู้เลยว่า
ตาก็รู้เลย
สู้
เออ
ทำอะไรไม่ได้สู้ใช่
แล้วอย่างถ้ามันเป็นพีเรียดฉาก NC หรือฉากโรแมนติกมันจะเป็นประมาณไหนผมก็จะคิดภาพแบบว่ามันยังมันได้แค่มองตามันได้แค่แบบ
ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้
เออ
เขาบอกว่า EP 1คือที่สุดของฟรีนเบคเลย
มันเริ่มแล้วเหรอแค่ EP 1 มันเริ่มแล้วเหรอ
EP หนึ่งเหรอ
EP 1น่ารักก็ตาย
EP หน้าหนึ่งน่ารัก
เออ
น่ารักสดใสเป็นเด็กมัดแกะไปเที่ยวสวนสนุกเอ้ยไม่ใช่
ยัง
เออ
สวนสนุกอะไรวะงานวัด
งานวัด
เชื่อได้ใช่ไหมเชื่อได้
ใช่ได้ใช่ได้ค่ะใช่ได้ใช่ได้
แต่เห็นซีนปิดกล้องก็คือแบบ
ปิดกล้องเหรอ
ซีนสุดท้าย
กล้อง EP ท้ายๆแล้ว
อ๋อ เป็นใครเป็นอะไรว่าไป
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีบวงสรวงอีกทีหนึ่งใช่ไหม เราพูดวัน on air ได้ยังพูดวัน on air ได้แล้วพูดได้แล้ว
ประกาศหรือ ยัง
ใช่มันอะไรไม่ได้บง
แต่ว่าไม่ต้องไม่ได้
อ๋อ
ยังไงเวิร์กพอยต์จำ
อ่ะพูด อ่ะอย่างนี้ ขอโทษขอโทษขอโทษ ไปต่อไปต่อ
ไปเถอะ
มัน on air ใช่ไหมคะ
อ่ะคนพูดได้วัน on air แล้วแหละคนก็คือหาว่าได้ที่ไหนที่ไหนอ่ะพูดได้เลยลูก
วัน on air ก็คือ4 สิงหา
สี่สิงหา
ใช่ทางช่องทางเวิร์คพอยต์ค่ะก็ไวมากได้ดูไวมากไวกว่าที่พวก
ใช่
ไวไวกว่าที่คิดแบบเร็วเร็วมากจริงๆแบบ
เราคิด อีกเดือนหนึ่งก็ได้ดูแล้ว
พร้อมไหมคะทุกคน
ว้าวว้าวแน่นอนบอกเลยใช่ไหมเรื่องนี้
รอแน่นอน
มานะค่ะน่าจะ ครบรสเหมือนเดิมมีทุกแบบว่าเหมือน roller coaster เหมือนเดิมอะ
น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ทุกคน รอดู
เรารู้สึกไงดีใจแค่ไหนแฟนๆยัง support ตามไปหมดที่จนเราได้รางวัลแบบ เออเขาและเขายังรอติดตามผลงานเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากแบบว่าเขาเป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลาแม้ว่าจะผลงานเล็กผลงานใหญ่ทุกอย่างเลยเขาจะคอยแบบว่าเอออยู่ตรงนี้นะ support นะอยู่ข้างๆนะมันทำให้เราอยากสร้างผลงานให้เขาได้ดู
รู้สึก เขาเป็นกำลังใจให้เราทุกวันในการที่จะออกมาทำอะไรก็ตามแบบงานวันนี้หรือว่างานอื่นๆที่เขารอ
ใช่
support เราในทุกๆงานรู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนอยู่ข้างๆแล้วก็ อบอุ่นเสมอเลยค่ะแล้วก็ยินดีที่ถูกรักเสมอค่ะ
ก็คือปิดพักก่อนแล้วดูกันนะปลายปีปีหน้า
ยูเรนัส4 เอ้ย4 กรกฎาคมที่จะถึง
สี่ July ค่ะ
ก็คือกรกฎาคมสิงหา
ใช่เดือนเดียว
ก็คือ ดูกันจะเบื่อเลย
แต่เออใช่
ครึ่งปีหลังเป็นของเรา
อย่าเบื่อสิคะ
กรกฎา
เอาก็
พี่
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ
คือครึ่งปีหลังฟรีนเบคก็คือเหมาหมด
ค่ะ เพราะว่าตอนช่วงปีแรก เราอยู่ในกองถ่ายอย่างเดียว
ใช่ร้อนร้อนแล้วร้อน
เจอแล้วเจอแล้ว
ครึ่งปีหลังเป็นของเราแล้วนะโอเคขอบคุณค่ะยินเสิร์ตกันลูก
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณนะคะ